ตอนนี้ก็จะพาไปดูตัวเลขนะครับผม เลขเสาหลักโฉนด
มันคุณ
มีอะไรให้กู้ไหมครับผม
ไม่มี
เนี่ยนะ
โอ้ย หนูหาไอ้ลักหมดมือหมดเวียน
สามหาสามสามศูนย์
สามสามห้าศูนย์
สามห้า
สามสาม
เบิ่งมาแล้วมาแล้วถอยอ่าเห็นแล้วเด้อค่ะวันนี้รับโฉนด
สามสามศูนย์มันบ่ มันสามสามศูนย์มันบ่
สามสามศูนย์
สามตองสามแล้วก็ศูนย์สองตองสามแล้วก็ศูนย์แม่แม่
ทีออกทีออก
เอาเมื่อรูปของหนูมันสามสามสามศูนย์บ่
สามสามสามศูนย์
สามสาม
สามสามสามศูนย์อีหลีโอ้ยค่าลูกชิ้นเด็กนี่
ค่าลูกเตียน
ค่าลูกชิ้นสามสิบบาทเนี่ย
โอ้ยอย่ามาถ่ายเอามันหมดเนี่ยนี่เก้ายุ่งเทิงกับเบิ้งได้ไปยังกันนี่
กระท่ายเลยเด็กเมื่อกี้กระเก่าแข่งเก้าศูนย์
เอาเจ๊กล้องนิ่งๆก่อนกล้อง
เก่าซื่อ
อืม
นิ่งๆก่อน
อืมออดอเลขโฉนดนะครับเสาหลักโฉนด
คนนี้น้ำยวนอันนี้คือเป็นละ
ทีเดียวเห็นไหม
เนี่ยเนี่ย
โอ้ลมแรงมากเลยครับฝนจะตกแล้ว
ตามเสียเอกไปติดอ่าไปนะคะ
จะเห็นหมดแล้ว
นี่ใส่ล่ะ
มีแต่หญ้าคา
บาดขาอีกละนี่ไหมไม่ได้เห็น
หาไม่เห็นครับผม อีกหลักหนึ่งหาไม่เจอ
ๆเห็นไหม
น่าจะอยู่ตรงพื้นมั้งเหยียบดูจนหมดแล้วไม่เห็น
คนปักไว้นี่ซื่อบ่
เออเดี๋ยว
ไม่รู้
ปักลักไว้นี่แต่ว่าบ่เห็นเสาบ่
คุณละย่ามันคุณละ
ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ